ฮะ เฮ็ดมันแล้วโลด เฮ็ดมันแล้วโลดแกงให้พร้อม เออเฮ็ดแล้วก็แกงให้ แกงให้เหี้ยกินน้ำบ่ได้ติ <laughs> สิเฮ็ดนะก็ เขาสิ แม่น้อยแม่น้อยรักเกษตรนะคะทักทายสวัสดีกาหลงนะคะ สวัสดีแม่น้อยค่ะกาหลงมาแกงหน่อไม้ บายบายค่ะแม่นี้ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ กาหลงมาต้มหน่อไม้ <laughs> แม่น้อย ขอบคุณนะคะแม่น้อย มาต้มหน่อไม้อยู่อั่นหนองโนเนาะ อยู่หนองโนนะคะอยู่หนองโน <laughs> แม่น้อยสิหูจักที่ที่หนองโนเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ พอแล้วเจอแล้ว เออเอาคือฮอนแท้ ไม่เหยียบอีหยังนี่ น้ำฮอนหยดลงติอันรองเท้า ร้อยค่ะ อืม สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วเอาไปแกงเนาะ มาถามแม่ว่าปั่นยานางมาตำยานางให้บ่เพิ่นเลยสิปั่นให้เอาสิเฮ็ดก็เฮ็ดโลด แม่บอกให้แกงให้กินพร้อมซะเด้วะ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ้านเพื่อนยายน้อย ค่ะน้องโนอ้าวคนไหนผู้ใด ใครใครใครคุ้มไหนคุ้มไหน ซอยมุมนี้ ซอยมุมนี้จังเลยเออชอบมุมนี้จังเลยค่ะมองเห็นกกกอหน่อไม้ <laughs> มองเห็นกอหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เก็บก็เก็บอยู่กอนี้แหละกอหลังบ้านเนาะ ก็ได้มาเยอะอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้มไปพร้อมเลยเนาะ มุมเนี่ย มุมกอหน่อไม้เห็นชัดๆก็ได้ <laughs> กอหน่อไม้ ค่ะขอบคุณนะคะยายน้อยขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจเนาะ ทุกกำลังใจ เพื่อนที่ทำงานโรงงาน แต่ก่อนด้วยกันเนาะค่ะ ไผ่คะ ย้ำไผ่ ไม่ใช่ไม้ ไผ่ค่ะย้ำไผ่ ค่ะไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ไม้ <laughs> ขออภัย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะกะหลงขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสองล้านดวงตาเก้า love นะคะ ขอบคุณแม่น้อยนะคะ แม่แม่น้อยนะยายน้อยนะคะ คนละเกษตร แล้วก็แม่ปอง แม่นีน้องออนนะคะ น้องออนแล้วพ่อสาธรนะคะ พ่อสาธรหลายคนหลายคือสิจือบ่ได้เนาะแม่จำลองนะคะ แม่จำลอง แม่จ๋าแม่จ๋าพ่อสาธรนะคะ แล้วก็แล้วก็น้องอะไรนี่โอ้พี่นงนะคะ พี่นง Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงตาและก็เก้า love นะคะกะหลง ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะโบกมือกะหลงเนี่ยเด้อผู้ใดอยู่กันเลย ผู้ใดอยู่โบกมือให้กะหลงแน่กลับบ้านแล้วนะคะกะหลงก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะน้องใหม่สุกพอดีเนาะสุกพอดีโกงกันอ่อนบ่ขอบคุณนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย จบจบแล้ว จบไลฟ์พอดีเนาะเหลืองดีดีเหลืองเออเหอเลยพี่น้องอ่อนดีขนาด แกงก็ได้ซุปก็ได้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเอาลืม ขออนุญาตไฮไลท์สักหน่อย